สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็พ่อกับผมครับพรานแบงค์คนหมานเหล็กในครับผมก็ มื้อนี้มาหากินเลาะทงพี่น้องกันนะ ทางเอเล่พี่น้องเบิ่งสภาพครับผมรถ ดินกองเอเล่ไปใส่บ่ได้ครับผมนั่งแค่ก็ที่ตลอดทางก็มา2-3ห้อยครับก็ มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องก็ กลับบ้านไปเจ้าของเขาว่า ต้องล้างอัดฉีดโดนเตือบ่ทันครับ ครับเบิ่งทางสภาพทางพี่น้อง ผู้ใดเห็นหากินอยู่แถวนี้ก็อาจจะจำได้ครับผมว่าตรงนี้มันอยู่หม่องใดครับผมก็ ครับก็ ขับมาก็มาพ้อผึ้งหางหนึงแหละพี่น้อง หางงามเติบอยู่ครับ บ่ถือว่าใหญ่ครับแต่ก็บ่น้อยครับผม200-300ก็ยังดีครับ กำลังเตรียมตัวไปพี่น้องก็ เอาหยอกเอายามกันครับก็ ไปทั่วไปครับ มองไหนเลอะๆมุนๆอุ้ยปุ้ยก็ไปมองนั้นแหละพี่น้องบ่มุนบ่ไปครับผมครับไปเดี๋ยวพายางไปเบิ่งผึ่งพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งทางครับผม สำนีก็ยังจะมาอยู่เด้พี่น้องเด้ ยางพันหอดผึ่งนะครับก็ ขี้ตมมันติดตีนครับผมก็ ไปเรื่อยๆครับขนาดเสียป่าแมวยังบ่ฟังเลยครับ หังกับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ พอได้ค่ากับเขากับป่าครับผม ภาพทางเบิ่งบ่ได้ครับ มือนี่หรือถือตาดมาพี่น้อง สำนีก็ยังจะมาอยู่ครับ ว่าแต่มันสิบ่แห้งปานนี้พี่น้อง ครับกัดนู่นผึ่งพี่น้อง ต้นภูเลาะทางครับกลางทางเลยพี่น้อง ทั้งบ่ใหญ่ปานใดครับกัดพอ คืออยู่พี่น้อง ไปเลยครับเดี๋ยวขึ้นตั้งกล้องพี่น้องเบิ่งทั้งต้นเลยครับผมไปเลยเลยพี่น้องครับผมพี่น้องขึ้นฮอดทางแล้วครับขาออกหลักเต็มพอดีครับก็ พอได้อยู่พี่น้อง ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าประถอกประทูครับผม ดีกว่าบ่เห็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อ จุดครบจักหน่อยครับหา ตอดพี่น้อง ตอดก็เจ็บเด้อครับเด้อ บ่แม่นบ่เจ็บ หาว่าพานแบ่งให้แต่ผึ้งตอดบ่เจ็บบ่บ่แม่นเด้อครับ เจ็บคือกันครับ งามคักขนาดพี่น้อง หาง ขาออกหลากครับผม แผ่นเดียวพอครับผมก็ จะได้บ่เบิดความงามครับนี่หนวดเอาหนวดตัวเหนียวก่อนครับนี่ ก็ตั้งสิโพพี่น้องนี่ ไป อย่ามาหาตอดกันมันเจ็บ ปั๊บ ครับผมงามๆครับ น้ำครับโอ้ตอดเต็มมือเลยพี่น้อง <laughs> เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บขนาด เจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บ ผมก็ไม่ได้มาดอกพี่น้องโอ้เอาแกะ ว้าย ตอดยังกันเถอะเด้อดิ เอาครับปาดเลยพี่น้อง บ่มีถุงครับผม ลืมถุงมา สำนีกับพอครับผม ไปครับลงต้นพี่น้อง ผมพี่น้องก็พาพี่น้องมาเบิ้งไอ้ ผึ้งปลาถิ่มใบพี่น้องประมาณ20 มือครับแต่ว่าหังมันบ่ใหญ่หรอกครับก็ ยังอยู่พี่น้องว่ามัน พักพวกเอาลงแล้วครับนี่ หังน้อยๆครับก็ รุ่นหังเลยพี่น้องน้ำคือสิบ่มีหรอกครับก็ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นพร้อมกันครับว่า สิได้หังบ่ครับผมก็ พอได้ นั่นจักนิดจักน้อยก็ยังดีเด้อครับเด้อไปครับลุยเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้องกัน หังงามเติบอยู่ครับ เขาออกหลากดีอยู่พี่น้องนะ เฮ้ยคืออยู่ครับนี่ ทิมไว้หลายมือก็คุ้มค่าทิมไว้อยู่พี่น้อง ครับครับขาออกหลากอยู่ งามก็พอได้อยู่พี่น้องน้อยนึงครับ ครับเดี๋ยวครบกันเดี๋ยวสิตอด เดี๋ยวจะไปหารังอื่นยากพี่น้อง ว่าหายากก็ไม่ยากนะครับเพราะว่า เขาบินลงมารับอย่างดีพี่น้อง ต้อนรับครับผมรับแขกรับหยังอย่างดีครับ เวลาไป แขกมาก็ลงมาครับใต้ต้นแหน่หยังแหน่ไปครับ ย่านหลงทางครับผม เมียนเลยพี่น้องขอเบิดครับผม เปียดีครับผม ครับเป็นงามๆใหญ่ๆครับผม บิลลี่ครับผม กันสำนีบ่เอากระแปลกครับพี่น้อง หายากจนปานนี้ครับ ทั้งถึงก็หายาก น้ำก็หายากเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ขายยากคือกันครับ โอ้ คนหามันหลาย ครับน้ำนอดนึงพี่น้อง หัวขลอขลอครับผม ดีก็บ่ได้ครับ เล็กๆผสมหน่อยครับ เดี๋ยวแต่งค้อนไว้จังหน่อยกันพี่น้อง โอเค ไปครับผมลงต้นพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับหลบฝนครับผม อยู่กับนี่ครับพญาเต่าใหญ่ครับผมกับ ตัวใหญ่เลยครับเต่า สีเหลืองอร่ามนะครับผมกับ หลบอยู่ศาลาวัดข้างทางครับกับ ฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ๆเลยครับผม ใหญ่ๆงามๆครับ ขอมาหลบฝนแป๊บหนึ่งครับเพราะ ฝนมันเซาตกครับผม ครับ ไปก็จะได้กลับบ้านกลับซองเลยพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกแล้วครับก็ หาของเก็บครบบ่ได้แล้วครับผมก็ น่าจะพอแค่ สองหังส่ำนั้นแหละครับพี่น้อง ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานครับผมพรานแบงค์คนหมานเหล็กในครับผม ก็สุดท้ายก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยครับเด้อไปครับผมกลับบ้านครับผมสวัสดีครับ